สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่หนึ่งร้อย พระธรรมล้ำลึกของพระศาสนจักร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ พระศาสนจักรอยู่ในประวัติศาสตร์ และในขณะเดียวกันก็อยู่เหนือประวัติศาสตร์ด้วย ความคิดที่ได้รับความสว่างจากความเชื่อเท่านั้นอาจมองเห็นความเป็นจริงด้านจิตใจของพระศาสนจักรผู้นำชีวิตพระเจ้ามาให้เราได้ในความเป็นจริงที่แลเห็นได้ของพระศาสนจักร พระศาสนจักรแลเห็นได้และเป็นจิตในเวลาเดียวกัน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระคริสตเจ้าคนกลางหนึ่งเดียวระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ทรงสถาปนาพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ให้เป็นชุมชนแห่งความเชื่อ ความหวังและความรักขึ้นในโลกให้เป็นองค์กรที่แลเห็นได้ และทรงปกป้องไว้ตลอดเวลาเพื่อจะได้ถ่ายทอดความจริงและพระหรรษทานถึงทุกคนในเวลาเดียวกันพระศาสนจักรเป็นทั้งสังคมที่มีโครงสร้างตามฐานันดรศักดิ์สิทธิ์และเป็นพระกายทิพย์ของพระคริสตเจ้า กลุ่มชนที่ทุกคนมองเห็นได้และเป็นชุมชนด้านจิตใจ พระศาสนจักรที่มีคุณสมบัติทั้งทางโลกและจากสวรรค์ มิติเหล่านี้ในเวลาเดียวกันก่อให้เกิดความเป็นจริงหนึ่งเดียวที่ซับซ้อนรวมไว้ทั้งองค์ประกอบแบบมนุษย์และที่มาจากพระเจ้า
ลักษณะเฉพาะของพระศาสนจักร คือการมีส่วนที่เป็นของมนุษย์และส่วนที่เป็นของพระเจ้า มีลักษณะที่ทุกคนแลเห็นได้และแลเห็นไม่ได้ มีความกระตือรือร้นที่จะปฏิบัติงานและรักที่จะสงบจิตใจคิดคำนึง ดำรงอยู่ในโลกปัจจุบัน แต่ก็สำนึกอยู่ตลอดเวลาว่าตนไม่เป็นของโลกนี้ และดังนี้สิ่งที่เกี่ยวกับมนุษย์ในพระศาสนจักรจึงถูกจัดไว้อยู่ในลำดับรองสำหรับสิ่งที่เกี่ยวกับพระเจ้า สิ่งที่มนุษย์แลเห็นได้ถูกจัดไว้ในอันดับรองสำหรับสิ่งที่มนุษย์แลเห็นไม่ได้ สิ่งที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานถูกจัดไว้ในอันดับรองสำหรับสิ่งที่เกี่ยวกับการคิดพิจารณาทางจิตใจ และสิ่งที่เป็นปัจจุบันก็ถูกจัดไว้ในอันดับรองสำหรับนครในอนาคตที่เรากำลังแสวงหา พระศาสนจักรช่างเป็นความต่ำต้อย ช่างเป็นความยิ่งใหญ่จริงๆ เป็นทั้งกระโจมยากจนของชนเคดา และเป็นทั้งสักการสถานของพระเจ้า เป็นทั้งกระโจมบนแผ่นดิน และเป็นพระราชวังในสวรรค์ เป็นบ้านสร้างด้วยดิน และเป็นท้องพระโรงของพระมหากษัตริย์ เป็นทั้งร่างกายที่ตายได้ และเป็นพระวิหารแห่งแสงสว่าง และในที่สุดเป็นสิ่งน่าเหยียดหยามสำหรับคนจองหอง แต่ก็เป็นเจ้าสาวของพระคริสตเจ้า ธิดาแห่งเยรูซาเล็มเอ๋ย ดิฉันผิวคล้ำแต่สวยงาม แม้ว่าความยากลำบากและความทุกข์ของการเนรเทศยาวนานทำให้พระศาสนจักรเปื้อนหมอง แต่ความงดงามจากสวรรค์ก็นำความงดงามมาให้
พระศาสนจักร พระธรรมล้ำลึกแห่งความสัมพันธ์ของมนุษย์กับพระเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ในพระศาสนจักร พระคริสตเจ้าทรงทำให้พระธรรมล้ำลึกของพระองค์ซึ่งเป็นจุดหมายแผนการของพระเจ้าสำเร็จสมบูรณ์ และทรงเปิดเผยพระธรรมล้ำลึกนี้ ทรงนำทุกสิ่งเข้ามารวมกันอยู่ภายใต้ปกครองของพระคริสตเจ้า นักบุญเปาโลเรียกความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาของพระคริสตเจ้ากับพระศาสนาจักรนี้ว่าเป็นพระธรรมล้ำลึกยิ่งใหญ่ เพราะพระศาสนาจักรรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสตเจ้า ประหนึ่งเป็นสามีของตน ก็กลับกลายเป็นพระธรรมล้ำลึกเสียเอง เมื่อนักบุญเปาโลคำนึงถึงพระธรรมล้ำลึกนี้ในพระศาสนาจักร ท่านถึงกับร้องตะโกนว่าการที่พระคริสตเจ้าดำรงอยู่ในท่านเป็นความหวังเพื่อให้ท่านได้รับความรุ่งเรือง หนังสือคำสอนพระศาสนาจักรคาทอลิกข้อที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ในพระศาสนาจักร ความสัมพันธ์ของมนุษย์กับพระเจ้าอาศัยความรักซึ่งไม่มีสิ้นสุด เป็นจุดหมายที่ควบคุมทุกสิ่งซึ่งเป็นวิธีการทางศีลศักดิ์สิทธิ์ของพระศาสนาจักรและเกี่ยวข้องกับโลกนี้ซึ่งกำลังผ่านพ้นไป โครงสร้างทั้งหมดของพระศาสนจักรมีจุดมุ่งหมายเพื่อความศักดิ์สิทธิ์ของบรรดาคริสตชนที่เป็นเสมือนส่วนพระวรกายของพระคริสตเจ้า ยิ่งกว่านั้น ความศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวยังวัดได้ตามพระธรรมล้ำลึกยิ่งใหญ่ ซึ่งสะท้อนกันที่เจ้าสาวแสดงความรักตอบสนองความรักของเจ้าบ่าว พระนางมารีทรงนำหน้าเราทุกคนในความศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นพระธรรมล้ำลึกของพระศาสนจักร ในฐานะที่พระศาสนจักรเป็นเจ้าสาวปราศจากมลทิน หรือตำหนิริ้วรอยใดๆ เพราะเหตุนี้ ลักษณะเหมือนพระนางมารีของพระศาสนจักรจึงนำหน้าลักษณะที่เกี่ยวข้องกับเปโตร
พระศาสนจักร เครื่องหมายและเครื่องมือความรอดพ้นของมวลมนุษย์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คำภาษากรีกว่า มิสเตอริออน แปลเป็นภาษาละตินได้สองแบบ คือแปลว่า มิสเตอริอุม ความลับพระธรรมล้ำลึก และ ซาคราเมนตุม คำสาบาน ในความหมายที่พัฒนาต่อมา คำว่า ซาคราเมนตุม มีความหมายมากกว่า คือหมายถึงเครื่องหมายของความรอดพ้น ซึ่งเป็นความจริงที่ซ่อนอยู่ และคำว่า มิสเตอริอุม หมายถึง ในความหมายนี้ พระคริสตเจ้าเองทรงเป็นพระธรรมล้ำลึกแห่งความรอดพ้น ดังที่นักบุญออกัสตินกล่าวไว้ว่า ไม่มีพระธรรมล้ำลึกอื่นใดของพระเจ้านอกจากพระคริสตเจ้า พระราชกิจประทานความรอดพ้นจากพระธรรมชาติมนุษย์ศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานความศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์เป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ คือเครื่องหมายและเครื่องมือ ความรอดพ้นที่แสดงออกและทำงานในศีลศักดิ์สิทธิ์ของพระศาสนจักร พระศาสนจักรตะวันออกยังเรียกศีลศักดิ์สิทธิ์ว่าพระธรรมล้ำลึกศักดิ์สิทธิ์ ศีลศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดประการเป็นเครื่องหมายและเครื่องมือที่พระจิตเจ้าทรงใช้หลังพระหรรษทานของพระคริสตเจ้าผู้ทรงเป็นศีรษะลงในพระศาสนจักรซึ่งเป็นดังพระวรกายของพระองค์ ดังนั้นพระศาสนจักรจึงมีพระหรรษทานที่เรามองไม่เห็นและถ่ายทอดพระหรรษทานที่พระศาสนจักรเป็นเครื่องหมาย ในความหมายเปรียบเทียบนี้ พระศาสนจักรจึงได้ชื่อว่าเป็นซาคราเมนต์ เครื่องหมายและเครื่องมือของพระหรรษทานด้วย
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ในพระคริสตเจ้า พระศาสนจักรเป็นเสมือนศีลศักดิ์สิทธิ์หรือเครื่องหมายและเครื่องมือ ความสัมพันธ์ลึกซึ้งที่รวมมนุษยชาติเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า การเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ที่รวมมนุษย์ให้ชิดสนิทเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้านี้คือจุดประสงค์แรกของพระศาสนาจักร เพราะความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกันที่มนุษย์มีระหว่างกันนี้มีรากฐานอยู่บนการรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้า พระศาสนาจักรจึงเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์เครื่องหมายและเครื่องมือแห่งเอกภาพของมนุษยชาติด้วย เอกภาพนี้เริ่มขึ้นแล้วในพระศาสนาจักร เพราะพระศาสนาจักรรวบรวมมนุษย์จากทุกชาติทุกเผ่า ทุกประเทศและทุกภาษา ในขณะเดียวกันพระศาสนาจักรเป็นทั้งเครื่องหมายและเครื่องมือที่ทำให้เอกภาพนี้ที่จะต้องมาถึงสำเร็จไปโดยสมบูรณ์ หนังสือคำสอนพระศาสนาจักรคาทอลิกข้อที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ในฐานะที่เป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ พระศาสนาจักรเป็นเครื่องมือของพระคริสตเจ้าซึ่งพระองค์ทรงใช้เป็นเครื่องมือเพื่อกอบกู้มนุษย์ทุกคนเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์สากลแห่งความรอดพ้น อาศัยศีลศักดิ์สิทธิ์นี้พระคริสตเจ้าทรงสำแดงพระธรรมล้ำลึกความรักของพระเจ้าต่อมนุษย์และทำให้พระธรรมล้ำลึกนี้สำเร็จไป พระศาสนาจักรเป็นแผนการที่แลเห็นได้แห่งความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อมนุษยชาติที่อยากทำให้มนุษยชาติทั้งมวลกลับเป็นประชากรหนึ่งเดียวของพระเจ้า รวมเข้าเป็นพระกายเดียวกันของพระคริสตเจ้า สร้างขึ้นเป็นพระวิหารหนึ่งเดียวของพระจิตเจ้า สรุป หนังสือคำสอนพระศาสนาจักรคาทอลิกข้อที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คำว่าเอ็กเครเซียพระศาสนาจักรแปลว่าการเรียกมาชุมนุมกัน หมายถึงชุมชนของผู้ที่พระวาจาของพระเจ้าเรียกมารวมกันเพื่อทำให้เป็นประชากรของพระเจ้า คนเหล่านี้ได้รับพระกายของพระคริสตเจ้าเป็นอาหาร จึงกลับเป็นพระกายของพระคริสตเจ้าไปด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนาจักรคาทอลิกข้อที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ในขณะเดียวกัน พระศาสนาจักรเป็นทั้งหนทางและจุดหมายแห่งพระประสงค์ของพระเจ้า พระศาสนจักรนี้ถูกหมายไว้แล้วในการเนรมิตสร้าง ถูกเตรียมไว้แล้วในพันธสัญญาเดิม ได้รับการสถาปนาขึ้นโดยพระวาจาและพระราชกิจของพระเยซูคริสต์เจ้า สำเร็จเป็นจริงจากพระทรมานบนไม้กางเขนซึ่งไถ่กู้และจากการกลับคืนพระชนชีพของพระองค์ ได้รับการเผยแสดงว่าเป็นพระธรรมล้ำลึกที่นำความรอดพ้นมาให้โดยการหลั่งพระจิตเจ้าลงมา พระศาสนาจักรจะบรรลุความสมบูรณ์ในพระสิริรุ่งโรจน์แห่งสวรรค์ในฐานะชุมชนของมวลมนุษย์ที่ได้รับการไถ่กู้ให้รอดพ้นจากโลกนี้ หนังสือคำสอนพระศาสนาจักรคาทอลิกข้อที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า พระศาสนาจักรเป็นสิ่งที่เราแลเห็นได้และไม่อาจแลเห็นได้ในเวลาเดียวกันเช่นเดียวกับจิต เป็นสังคมที่มีฐานันดรศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับเป็นพระกายทิพย์ของพระคริสต์เจ้าด้วย พระศาสนาจักรเป็นหนึ่งเดียวแต่ก็มีองค์ประกอบที่เป็นทั้งแบบของมนุษย์และแบบของพระเจ้าด้วย พระธรรมล้ำลึกของพระศาสนาจักรที่มีความเชื่อเท่านั้นรับได้อยู่ที่ตรงนี้เอง หนังสือคำสอนพระศาสนาจักรคาทอลิกข้อที่เจ็ดร้อยแปดสิบ พระศาสนาจักรอยู่ในโลกนี้ในฐานะศีลศักดิ์สิทธิ์ เครื่องหมายและเครื่องมือของความรอดพ้นเป็นเครื่องหมายและเครื่องมือแสดงความสัมพันธ์ของพระเจ้ากับมนุษย์
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า